สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณ Kru Piyaporn เช่นเคยนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วรรณคดีลำนำเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมค่ะ กระต่ายไม่ตื่นตูมสนุกสนานเป็นนิทานแต่งใหม่ชวนสุขสันต์จากกระต่ายตื่นตูมตื่นเต้นคลันสัตว์แตกตื่นหนีตายพลันเพียงคำลือ บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าวแม่กระต่ายมีลูกสองตัวตัวหนึ่งสีดำเหมือนสีท้องฟ้ายามค่ำคืนตัวหนึ่งสีขาวเหมือนปุยฝ้ายแม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมากและสอนให้ลูกๆร้องเพลง กระต่ายขาวลูกน้อยคอยเฝ้าประตูไว้หมาป่ามันมาใกล้อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหนหมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู วันหนึ่งแม่กระต่ายกับลูกกระต่ายปลูกผักอยู่หน้าบ้านเมฆฝนกำลังตั้งเค้าและเคลื่อนผ่านมา ลมเริ่มพัดแรงเหมือนกำลังจะเกิดพายุยอดมะพร้าวส่ายเอนตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดลูกหนึ่งหล่นจากต้นตกตูมลงมาใกล้ๆแปลงผักของแม่กระต่ายลูกกระต่ายตกใจกลัวและพากันวิ่งหนีแม่กระต่ายร้องบอกว่าอย่ากลัวอย่ากลัว ฟ้าถล่มหนีเร็วหนีเร็วลูกกระต่ายดำวิ่งพลางร้องพลางอย่างสุดเสียง หยุดก่อนลูกๆแม่กระต่ายตะโกนไม่ใช่ฟ้าถล่มลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัวเมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวยังคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม แม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัวแล้วพูดว่าอย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรจ๊ะแม่ลูกกระต่ายขาวถามหลังจากที่หายกลัวบ้างแล้ว กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทานจ้ะ ถ้าลูกอยากฟังเรื่องกระต่ายตื่นตูมก็มาช่วยกันปลูกผักให้เสร็จก่อน ลูกกระต่ายทั้งสองอยากฟังนิทาน จึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปลี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร เมื่อไรแม่จะเล่านิทานให้ฟังล่ะจ๊ะ ลูกกระต่ายดำทวงสัญญา แม่กระต่ายจึงเริ่มเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง แม่กระต่ายเล่าว่า กระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะเมื่อกระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตูมลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้น สำคัญว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ตริตรอง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปโดยสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย ฝ่ายเสือ ช้าง กวาง ทราย แรด และสัตว์อื่นอีกหลายจำพวก เห็นกระต่ายวิ่งมาโดยเต็มกำลังดังนั้น จึงถามกระต่ายว่า นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกความพลางว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอก ไม่ทันตริตรอง สำคัญว่าฟ้าถล่มจริง ก็พากันวิ่งตามกระต่ายไป หกล้ม ขาหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ ตกเหวตายบ้างก็มี ส่วนที่ยังเหลืออยู่ ก็พากันวิ่งหนีต่อไปอีก พระยาราชสีห์ตัวหนึ่งเป็นสัตว์มีปัญญา เห็นสัตว์ทั้งหลาย มีเสือ ช้าง เป็นต้น พากันวิ่งไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามว่า เอ๊ะ เหตุใดท่านทั้งหลายจึงพากันวิ่ง จนโดนการล้มตายฉะนี้ หยุดบอกให้เราทราบประเดี๋ยวนี้ก่อน สัตว์เหล่านั้นกลัวอำนาจราชสีห์ก็ต้องหยุด และเล่าความที่กระต่ายแจ้งแก่ตนให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ก็เข้าใจทันทีว่า สัตว์เหล่านี้คงจะตื่นอะไรมาสักอย่างหนึ่ง จึงถามต่อไปว่า ฟ้าถล่มตรงไหน จงพาเราไปดูสักที สัตว์เหล่านั้นกลัวตายจนตัวสั่น แต่ขัดอำนาจราชสีห์ไม่ได้ ก็ต้องพาราชสีห์ไป พอถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอน ราชสีห์พิเคราะห์ดู เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจว่าผลตาลนั้นหล่นลงมา กระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่ม ก็ตกใจวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง ก็พากันหลงเชื่อกระต่าย วิ่งเตลิดไปจนโดนกันขาหัก คอหัก ตกเหวตาย สัตว์ทั้งหลายที่พากันได้รับทุกขเวทนาครั้งนี้ ก็เพราะเป็นผู้ขลาดเขลาปัญญาหาตริตรองมิได้ เมื่อแม่กระต่ายเล่านิทานจบลง ลูกกระต่ายก็ปรบมือด้วยความพอใจ ลูกกระต่ายดำพูดว่า ฉันเกือบเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะที่แม่เรียกไว้ทัน ลูกกระต่ายขาวพูดว่า ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปนี้หากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าไปในบ้าน และลงมือทำอาหารแสนอร่อยให้ลูกกระต่ายกินเป็นอาหารมื้อค่ำ